เป็นพระธาตุทั้งหมด ส่วนที่คนนำมาอวดกันไม่เป็นเลย ทำพิธีก็มาคารวะไปใส่พระธาตุใหม่ เก็บให้มิดชิด พอไปเจาะดูปีสองปีไปเจาะพระธาตุดูเอามาดู เป็นพระธาตุหมดเลย นี่เรื่องขนาดว่าก็แปลกเหมือนกัน หรืออาจารย์วันเนี่ย อาจารย์วันเนี่ย อาจารย์หล่อ เอาพระธาตุอาจารย์วันเนี่ย หลวงอาจารย์วันเนี่ยมาโชว์ให้คนดู ส่วนที่มาโชว์คนดูไม่เป็นพระธาตุ เหมือนกัน ส่วนที่ไม่โชว์เอาไปเก็บรักษาในพระธาตุที่อื่น เป็นพระธาตุหมด นั่นพระธาตุที่ว่าเป็นเนี่ยเหมือนข้างพุทธกาลทุกอย่าง นั่นเรียกว่าผู้จะดูพระอริยเจ้าจะดูได้ยากมากเลยจะว่าใครเป็นพระอรหันต์ แต่ส่วนมากคนจะดูกิริยาภายนอกกัน นิสัยกิริยาวาจาการทำ อย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่จะดูภายนอกกัน สำรวมดีไหมไม่สำรวมดีไหม เอาสิ่งภายนอกมาตัวตัดสินว่าองค์นั้นเป็นพระอรหันต์บ้างองค์นี้ปุถุชนบ้าง ว่ากันไปตามความคิดเห็นของแต่ละบุคคล ตัวอย่างพระอาจารย์จวน ผู้ทอกทุกคนเคยไปกราบไปไหว้ท่าน เกือบทั้งหมดก็แล้วกันไม่เชื่อว่าอาจารย์จวนเป็นพระอรหันต์ เพราะท่านไม่แสดงตัวให้คนปรากฏ ไม่เคยพูด แต่พูดธรรมะดีพูดธรรมะเด่น เท่านั้นแหละ ตัวอย่างต่อมา จะมาถามพ่อ Thoon รู้ท่านไม่รู้ เพราะปีนั้นอาตมา อยู่ถ้ำกลองเพล ไปเยี่ยมท่านก็เลยพี่นาอยู่เหมือนกันเอ๊ะชันจวนเนี่ย มีคนล่ำลือเป็นอรหันต์บ้างคือหลวงปู่ขาว เล่าให้ฟัง ท่าน Thoon ท่านจวนมีสติดีแล้วนะ พร้อมแล้ว สิ้นสุดจากทุกข์แล้ว เอ๊ะแปลกว่า พอดีแล้วก็ จริงหรือเปล่าเนี่ย เลยมาเข้าที่ดู ตอนนั้นมันยังใหม่ๆ ชอบดูบ้างนะ เมื่อดูกำหนดจิตลงไปถึงที่ก็กำหนดดูอาจารย์จวนว่าเป็นยังไง แต่อาจารย์วันหายสงสัยแล้วล่ะคือดูแล้ว อาจารย์จวนยังไม่ได้ดู เมื่อดูไปเนี่ยปรากฏ มีปราสาทหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ริมสระ สระกว้างใหญ่ หลายเส้นก็แล้วกันวันรอบ ปราสาทหลังนั้นมันก็ว่า สวยงาม มองไปมันก็มองไปเห็นอาจารย์จวนเนี่ยอยู่ปราสาทองค์เดียว ยืนบ้างเดินบ้าง แล้วก็เดินรอบๆไป ปราสาทหลังนี้ไปได้ยังไงเนี่ยสะพานก็ไม่มี มันจะไปกราบท่าน ตะโกนถามว่าอาจารย์อาจารย์ ไหนสะพานอยู่ไหนล่ะ ผมจะไปกราบท่านอาจารย์เนี่ย ท่านเนี่ยก็ซี้ลงมานั่นแหละสะพาน มองดูเป็นไม้ไผ่ลำเดียว ลำเท่าแขนนี่แหละ ลอยอยู่น้ำ เหมือนกับมัดไม้ไผ่ต่อกันเป็นช่วงลำเดียวต่อกัน วางลอยอยู่ในน้ำธรรมดาธรรมดาเอง ท่านเรียกว่านั่นสะพาน ไปดูเลยไม้ไผ่ลำเดียวแล้วกัน ท่านได้พูดว่าถ้าแน่จริงมาได้เลย ถ้าแน่จริงมาได้ละถ้าไม่แน่มาไม่ได้ เอ๊ะ โอ้ยังกันแน่วะ พอดี ไปถามอาจารย์เที่ยวไปมาที่นี่เลยเท่านั้นแหละ เราก็ เมื่อท่านไปได้เราต้องไปได้ พอดีก็เลยเอาตีนเหยียบไม้ไผ่ลำเดียว เดินไปหาท่านที่ปราสาท แล้วก็มองดูอยู่ พอไปถึงปราสาทแล้วก็ คุยกัน นิดหน่อย อยากกันไปก็เหมือนกับว่าจิตถอนออกจากสมาธิมา ก็มาพิจารณาเรื่องอาจารย์จวนอยู่ คงจะสำเร็จไปแล้วล่ะอาจารย์จวนนั้นสมกับหลวงปู่ขาวทำนายเอาไว้ ต่อมาก็ หลังออกพรรษาแล้วก็เหมือนกับว่าไปธุดงค์ไปเที่ยว อาจารย์หาอาจารย์จวน ในจังหวะก็ไปคุยกันอยู่ภูทอกอะ คุยกัน ทีแรกพยายามถามท่าน ท่านก็ไม่อยากคุยให้ฟังแต่ก็พูดธรรมะอย่างอื่นธรรมดาธรรมดา แต่จุดมุ่งหมายสำคัญตอนบรรลุธรรมจริงๆท่านไม่พูด เราพยายามจะเจาะเข้าไปหาที่ ตอนท่านบรรลุธรรมยังไงยังไง นานพอสมควรถึงเจาะได้ ท่านได้ถามว่า ท่านรู้ได้ยังไงว่าผมเป็นพระอรหันต์ ผมรู้ก็แล้วกันนะ ว่ากันผมรู้ก็แล้วกันนะ อย่างนี้อย่างนี้เล่าไป พอเปิดช่องแล้วก็ได้ถามกัน ก็เปิดให้ฟังทุกสิ่งทุกอย่าง นี่อาจารย์จวน ท่านเราบอกคำทราบไปว่า จะพูดให้ใครฟังนะ ผมพูดสององค์เท่านั้นแหละ หนึ่งหลวงปู่ขาว สองท่าน แต่ท่านจะพูดต่อไปกันแล้วกัน สัญญานะสัญญาครับ สมัยมีชีวิตด้วยกัน เราก็ไม่พูด เมื่อท่านมรณภาพไป ตกเครื่องบิน คือตาย ไปเผาแล้วก็อธิธาตุเกิดขึ้นทั้งหมดเลย นี่คือว่าดูเผิวเผินสมัยอยู่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ไม่มีใครรู้จักเราว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ดูกันแค่สององค์หลวงพ่อกับหลวงปู่ขาวเท่านั้นเอง อาจารย์วันก็รู้กันอยู่ นี่ว่าผู้ปฏิบัติธรรม ถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้วเนี่ย ท่านไม่ได้อวดตัว คือการบรรลุธรรมสมัยยุคปัจจุบันนี้ กับครั้งพุทธกาลจะเหมือนกันไหมเหมือนกัน กิเลสอาสวะ สูญสิ้นจากใจเหมือนกัน นิพพานเหมือนกัน นิพพานนิพพานแปลว่า สิ้นสูญจากอาสวะกิเลสแล้วกิเลสดับ สิ้นสูญนั่นเอง คำว่าดับอันสนิทนิพพานนิพพานเนี่ย กิเลสดับอันสนิทเรียกว่าแปลว่านิพพาน เห็นนั่งการทำการพูดทั้งหมดนะเป็นเพียงกิริยา การทำการพูดเหมือนอาจารย์คำที่ว่ามานั้น ดูเผิวเผินจะไม่รู้ เห็นนั้นแล้วพ่อพูดบ่อยหรือเขียนตำราเอาไว้ว่าการดูพระอริยเจ้านั้นดูได้ยากมาก แก่ฆราวาสหลายคนตัวหลายคนอวดฉลาดอวดดีเหมือนกันนะดูได้ดูได้ รู้จักนะพระอรหันต์พระอริยเจ้าที่จริงไม่ได้ ขี้คุยขี้โม้เฉยๆเขียนดูไม่ได้ มีคำเปรียบเทียบอยู่ว่า น้ำลึกเงาลึก น้ำลึกเงาตื้น แล้วก็น้ำตื้นเงาลึก น้ำตื้นเงาตื้น สี่ประโยค ในการดูพระอริยเจ้า ใครเป็นพระอริยเจ้าองค์จริงองค์ปลอมจะดูเหตุผลอันนี้ คำว่าน้ำลึกเงาลึก คำว่าน้ำลึกหมายถึงว่าจิตใจมีคุณธรรม จำไว้ดีๆนะ เงาลึกหมายว่าน้ำลึกแปลว่าจิตใจมีคุณธรรม เงาลึกหมายถึงว่ากิริยามารยาท เรียบร้อย สวยงามสำรวมดี นี่แล้วก็เรียกว่าเงา นี่องค์หนึ่งละ